วนเสี้ยวไร้คุณธรรม อยากจะปราบมัน แต่ว่า กำลังไม่พอ พวกท่านมีแผนอะไรบ้าง ลองว่ามาสิ
นายท่าน
เชิญท่านกุยแก
ในความเห็นของข้าเนี่ยเสี้ยวนั้นมีข้อด้อยอยู่สิบประการด้วยกัน แต่ท่านมีข้อเด่นสิบประการท่านไม่ต้องกลัวหรอกอ้วนเสี้ยวนั้นมีพิธีรีตรองมากส่วนท่านเป็นคนธรรมชาตินี่ก็ชนะไปแล้วอ้วนเสี้ยวกบฏส่วนท่านภักดีนี่ก็ชนะอีกเสี้ยวละหลวมส่วนท่านเข้มงวดนี่ก็ชนะอีกแล้วคนใจแคบลำเอียงแต่งตั้งแต่เครือญาติท่านใจกว้างเที่ยงธรรม ใครเก่งก็ใช้นี่ท่านก็ชนะเสี้ยวไม่เด็ดขาดท่านเด็ดเดี่ยวแน่วแน่นี่ก็ชนะอีกแล้วเหมือนมันทำดีแต่เปลือกเลี้ยงคนอย่างจริงใจนี่ก็ชนะอีกเหมือนกันมันหลงคนแวดล้อมท่านเลี้ยงคนเอาไว้เสมอกันนี่ท่านก็ชนะอีกแล้วมันหูเบาโลเลท่านสุขุมหนักแน่นนี่ก็ชนะอีกแล้วมันสับสนผิดถูกท่านจำแนกแจ่มชัดนี่ก็ชนะอีกแล้วมันโอ้อวดศักดา แต่ไม่รู้การศึกแต่ท่านใช้น้อยชนะมากเชี่ยวชาญการศึกท่านก็ชนะอีกแล้วท่านเหนือกว่าทั้งหมดเอาชนะอ้วนเสี้ยวไม่ใช่เรื่องยากขอรับ